อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยความคืบหน้าหลังจากที่หลายประเทศทั่วโลก ต้องบอกทุกท่านนะครับ เขาใช้เทคโนโลยีมาในการดูแลคนป่วยเป็นโควิด ปรากฏไทยเราก็มีเหมือนกันเมื่อวานนี้ท่านรองอนุทินนะ ไปรับมอบหุ่นยนต์ให้บริการทางการแพทย์สัญชาติไทย ชื่อมันเป็นภาษาอังกฤษเรียกว่า
D Empire Care ค่ะ
อ่า D ใช่ไหมไม่ได้อ่านว่าเดอะนะอันนี้คือ D เลย
ใช่ค่ะ
D Empire Care เรารับหุ่นยนต์มาทั้งหมดสามตัวนะครับ ผลิตโดยสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ เอามาดูแลผู้ป่วยโควิดแบบระยะไกล เราจะให้ไปเริ่มใช้ที่โรงพยาบาลสนาม บุษราคัมที่เมืองทองธานีก่อน คือสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ เป็นหน่วยงานสังกัดกลาโหมไม่ใช่ข้าราชการนะ นะเป็นองค์การมหาชน ปรากฏ สังกัดของกลาโหมเขาคิดไอ้หุ่นยนต์นี้มาทีแรกจะให้ไปกู้ระเบิด ตอนหลังช่วงนี้ไม่ค่อยมีระเบิดให้กู้ เราก็เลยเอาไปช่วยคนเป็นโควิด สเปคของหุ่นยนต์นี้มันวิ่งได้นะครับเชื่อม Wi-Fi ผ่านระบบมือถือมันไปได้ครึ่งกิโล นี่มีไมโครโฟนมีภาพหน้าจอคือหมออยู่ตรงนี้
ค่ะ
ไปคุยกับคนไข้ตรงนู้นได้ นี่คือเทคโนโลยีที่จะไปอย่างนั้นแล้วนะครับตอนนี้เนี่ย ลดความเสี่ยงที่หมอจะไปถึงตัวคนไข้ ใช้สายพานนี่ดูดิฮะ ใช้สายพาน คือหน้าที่จริงๆมันกู้วัตถุระเบิดอยู่แล้วมันไปได้ทุกที่อยู่แล้ว เห็นไหมฮะ ไม่ต้องใช้ชุด พี พี อี อีก นี่สะดวกมากรับมอบเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็เดี๋ยวจะไปใช้จริง ที่เมืองทองธานีก่อนนะครับ อันนี้เทคโนโลยีมา
ค่ะ
ช่วยคนเป็นโควิดแล้ว เรื่องของมาตรการเยียวยา กลุ่มอาชีพอิสระ ก็คือคนประกันตนในมาตรา สี่สิบ ที่เรามีอยู่